แม้หมอใหญ่จะกลับมาสวมบทบาทผู้บริหารและหมอใหญ่ประจำเมืองเขายังไม่ลืมวันที่ต้องปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อนวันที่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวและถูกทอดทิ้งตอนนี้สิ่งที่เริ่มจากความทุกข์กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบตัว ทุกเช้าหมอใหญ่เดินเข้าคลินิกเขามองเด็กๆเล่นหัวเราะผู้ป่วยที่ฟื้นขึ้นและพยาบาลกับแพทย์ที่ทำงานด้วยรอยยิ้มเขารู้สึกว่าโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นเพราะความเมตตาและความเอื้ออาทรที่ทุกคนร่วมกันสร้าง วันหนึ่งพยาบาลรุ่นใหม่ถามเขาว่าคุณหมอครับทำไมคุณถึงทุ่มเทขนาดนี้ทั้งที่บางคนเคยปฏิเสธคุณ หมอใหญ่ตอบด้วยรอยยิ้มอบอุ่นว่าเพราะผมเคยอยู่ตรงนั้นผมรู้ว่าความเมตตาเพียงนิดเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้อย่าปล่อยให้ใครถูกทอดทิ้งเพราะทุกชีวิตมีค่า เรื่องราวของหมอใหญ่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งเมืองผู้คนเริ่มช่วยเหลือกันมากขึ้นพยาบาลและแพทย์รุ่นใหม่เริ่มนำแนวทางนี้ไปปฏิบัติในโรงพยาบาลอื่นๆทำให้ระบบการแพทย์เต็มไปด้วยความเมตตาและเอื้ออาทร หมอใหญ่ยังคงยืนมองเด็กๆที่หัวเราะและผู้ป่วยที่ฟื้นขึ้นพร้อมรอยยิ้มเขารู้สึกว่าโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นเพราะความเมตตาและเอื้ออาทรของผู้คนทุกคนเรื่องราวที่เริ่มจากการถูกปฏิเสธกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่สวยงามที่สุดสำหรับเขาและทุกคนที่ได้พบเจอ เวลาผ่านไปหมอใหญ่เริ่มเห็นผลลัพธ์ของความพยายามทั้งหมดคลินิกเล็กๆของเขากลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนทุกชั้นชนให้ความเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยยากจนทุกคนได้รับการดูแลด้วยความเอื้ออาทรและความเท่าเทียม หมอใหญ่ยังคงเดินตรวจคลินิกด้วยตัวเองบางครั้งเขายังคงใส่ชุดเก่าจำลองความเป็นคนเร่ร่อนเพื่อไม่ให้ลืมความทุกข์ของผู้ที่เคยถูกทอดทิ้งเขาเข้าใจความเจ็บปวดความอับอายและความโดดเดี่ยวของผู้ป่วยที่ต้องเผชิญระบบการแพทย์ที่ไม่เอื้ออาทร วันหนึ่งมีหญิงสาวพาลูกชายตัวเล็กมาที่คลินิกเด็กป่วยหนักและเคยถูกทอดทิ้งจากโรงพยาบาลหลายแห่งหมอใหญ่เข้าดูแลเองให้การรักษาอย่างละเอียดพร้อมทั้งสอนแม่วิธีฟื้นฟูสุขภาพลูก หญิงสาวร้องไห้ด้วยความดีใจเธอขอบคุณหมอใหญ่และทีมงานเด็กชายเริ่มยิ้มและหัวเราะหมอใหญ่รู้สึกเต็มหัวใจเพราะเห็นว่าความเมตตาและความเอื้ออาทรเพียงเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง นอกจากนี้หมอใหญ่ยังจัดโครงการอบรมชุมชนสอนการดูแลสุขภาพเบื้องต้นการป้องกันโรคและการช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ขาดแคลน แม้หมอใหญ่จะกลับมาสวมบทบาทผู้บริหารและหมอใหญ่ประจำเมืองเขายังไม่ลืมวันที่ต้องปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อนวันที่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวและถูกทอดทิ้งตอนนี้สิ่งที่เริ่มจากความทุกข์กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบตัว ทุกเช้าหมอใหญ่เดินเข้าคลินิกเขามองเด็กๆเล่นหัวเราะผู้ป่วยที่ฟื้นขึ้นและพยาบาลกับแพทย์ที่ทำงานด้วยรอยยิ้มเขารู้สึกว่าโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นเพราะความเมตตาและความเอื้ออาทรที่ทุกคนร่วมกันสร้าง วันหนึ่งพยาบาลรุ่นใหม่ถามเขาว่าคุณหมอครับทำไมคุณถึงทุ่มเทขนาดนี้ทั้งที่บางคนเคยปฏิเสธคุณ หมอใหญ่ตอบด้วยรอยยิ้มอบอุ่นว่าเพราะผมเคยอยู่ตรงนั้นผมรู้ว่าความเมตตาเพียงนิดเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้อย่าปล่อยให้ใครถูกทอดทิ้งเพราะทุกชีวิตมีค่า เรื่องราวของหมอใหญ่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งเมืองผู้คนเริ่มช่วยเหลือกันมากขึ้นพยาบาลและแพทย์รุ่นใหม่เริ่มนำแนวทางนี้ไปปฏิบัติในโรงพยาบาลอื่นๆทำให้ระบบการแพทย์เต็มไปด้วยความเมตตาและเอื้ออาทร หมอใหญ่ยังคงยืนมองเด็กๆที่หัวเราะและผู้ป่วยที่ฟื้นขึ้นพร้อมรอยยิ้มเขารู้สึกว่าโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นเพราะความเมตตาและเอื้ออาทรของผู้คนทุกคนเรื่องราวที่เริ่มจากการถูกปฏิเสธกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่สวยงามที่สุดสำหรับเขาและทุกคนที่ได้พบเจอ เวลาผ่านไปหมอใหญ่เริ่มเห็นผลลัพธ์ของความพยายามทั้งหมดคลินิกเล็กๆของเขากลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนทุกชั้นชนให้ความเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยยากจนทุกคนได้รับการดูแลด้วยความเอื้ออาทรและความเท่าเทียม หมอใหญ่ยังคงเดินตรวจคลินิกด้วยตัวเองบางครั้งเขายังคงใส่ชุดเก่าจำลองความเป็นคนเร่ร่อนเพื่อไม่ให้ลืมความทุกข์ของผู้ที่เคยถูกทอดทิ้งเขาเข้าใจความเจ็บปวดความอับอายและความโดดเดี่ยวของผู้ป่วยที่ต้องเผชิญระบบการแพทย์ที่ไม่เอื้ออาทร วันหนึ่งมีหญิงสาวพาลูกชายตัวเล็กมาที่คลินิกเด็กป่วยหนักและเคยถูกทอดทิ้งจากโรงพยาบาลหลายแห่งหมอใหญ่เข้าดูแลเองให้การรักษาอย่างละเอียดพร้อมทั้งสอนแม่วิธีฟื้นฟูสุขภาพลูก หญิงสาวร้องไห้ด้วยความดีใจเธอขอบคุณหมอใหญ่และทีมงานเด็กชายเริ่มยิ้มและหัวเราะหมอใหญ่รู้สึกเต็มหัวใจเพราะเห็นว่าความเมตตาและความเอื้ออาทรเพียงเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง นอกจากนี้หมอใหญ่ยังจัดโครงการอบรมชุมชนสอนการดูแลสุขภาพเบื้องต้นการป้องกันโรคและการช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ขาดแคลน พยาบาลและแพทย์รุ่นใหม่ที่เคยเย็นชาต่อผู้ป่วยเริ่มเปลี่ยนไปพวกเขาเรียนรู้ที่จะฟังและใส่ใจทุกครั้งที่ผู้ป่วยมีรอยยิ้มพวกเขาก็รู้สึกถึงความสุขและความพอใจในงานที่ทำหมอใหญ่ยังจัดโครงการอบรมชุมชนเป็นประจำสอนคนในชุมชนให้รู้จักการดูแลสุขภาพเบื้องต้นการป้องกันโรคและการช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ขาดแคลนผู้คนเริ่มมีความตระหนักว่าการช่วยเหลือกันไม่ใช่เรื่องยากแต่เป็นเรื่องของหัวใจและความเอื้ออาทร เรื่องราวของหมอใหญ่ที่เคยปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อนเริ่มเป็นที่รู้จักในเมืองความเสียสละและความอ่อนโยนของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนพวกเขาเข้ามาสนับสนุนคลินิกทั้งบริจาคเงินเสื้อผ้าอาหารและอุปกรณ์ทางการแพทย์ทำให้คลินิกเล็กๆกลายเป็นศูนย์กลางของความหวังและความอบอุ่น แม้หมอใหญ่จะกลับมาสวมบทบาทผู้บริหารและหมอใหญ่ประจำเมืองเขายังจดจำวันที่ต้องปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อนอยู่เสมอวันที่เขาเคยถูกทอดทิ้งและรู้สึกโดดเดี่ยวแต่ตอนนี้สิ่งที่เริ่มจากความเจ็บปวดกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบตัว ทุกเช้าหมอใหญ่เดินเข้าคลินิกเขามองเด็กๆเล่นหัวเราะผู้ป่วยที่ฟื้นขึ้นและพยาบาลกับแพทย์ที่ทำงานด้วยรอยยิ้มเขารู้สึกว่าโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นเพราะความเมตตาและความเอื้ออาทรที่ทุกคนร่วมกันสร้าง วันหนึ่งพยาบาลรุ่นใหม่ถามเขาว่าคุณหมอครับทำไมคุณถึงทุ่มเทขนาดนี้ทั้งที่บางคนเคยปฏิเสธคุณ หมอใหญ่ตอบด้วยรอยยิ้มอบอุ่นว่าเพราะผมเคยอยู่ตรงนั้นผมรู้ว่าความเมตตาเพียงนิดเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้อย่าปล่อยให้ใครถูกทอดทิ้งเพราะทุกชีวิตมีค่า เรื่องราวของหมอใหญ่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เมืองทั้งเมืองผู้คนเริ่มช่วยเหลือกันมากขึ้นพยาบาลและแพทย์รุ่นใหม่เริ่มนำแนวทางนี้ไปปฏิบัติในโรงพยาบาลอื่นๆทำให้ระบบการแพทย์เต็มไปด้วยความเมตตาและความเอื้ออาทร หมอใหญ่ยังคงยืนมองเด็กๆที่หัวเราะและผู้ป่วยที่ฟื้นขึ้นพร้อมรอยยิ้มเขารู้สึกว่าโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นเพราะความเอื้ออาทรและความเมตตาของผู้คนเรื่องราวที่เริ่มจากการถูกปฏิเสธกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่สวยงามที่สุดสำหรับเขาและทุกคนที่ได้พบเจอ เวลาผ่านไปหมอใหญ่เริ่มเห็นผลของความพยายามทั้งหมดคลินิกเล็กๆที่เคยเป็นเพียงที่สำหรับรักษาผู้ป่วยทั่วไปกลายเป็นศูนย์กลางของความหวังและความเมตตาผู้คนจากทุกชั้นชนเข้ามาขอความช่วยเหลือและทุกคนได้รับการดูแลด้วยความเท่าเทียมและเอาใจใส่ ความเปลี่ยนแปลงนี้ยังแพร่กระจายไปในชุมชนเด็กๆและครอบครัวที่เคยถูกทอดทิ้งกลับมามีความหวังมีผู้บริจาคอาหารเสื้อผ้าและยามาช่วยเหลือคลินิกทำให้คลินิกเล็กๆกลายเป็นศูนย์กลางความช่วยเหลือและความเมตตา หมอใหญ่ยิ้มเมื่อเห็นภาพนี้เขาจำได้ว่าตัวเองเคยถูกทอดทิ้งเคยรู้สึกโดดเดี่ยวแต่ตอนนี้สิ่งที่เขาเริ่มต้นด้วยความเสียสละกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบตัวเขาเรียนรู้ว่าการปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อนไม่ได้ทำให้เขาอับอายแต่กลับสอนให้เขาเข้าใจหัวใจของมนุษย์อย่างแท้จริง หลายเดือนต่อมาคลินิกมีผู้ป่วยจากทุกชั้นชนเข้ามาขอความช่วยเหลือแต่ทุกคนได้รับการดูแลด้วยความเอื้ออาทรและความเท่าเทียมหมอใหญ่รู้สึกภูมิใจที่เขาและทีมของเขาสามารถเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ สุดท้ายวันหนึ่งหมอใหญ่ยืนมองผู้ป่วยที่เคยอ่อนแรงแต่ตอนนี้ยิ้มสดใสเขามองเด็กๆเล่นหัวเราะพยาบาลและแพทย์ทำงานด้วยรอยยิ้มและทุกคนเข้าใจว่าความเมตตาและความเอื้ออาทรสามารถเปลี่ยนโลกใบเล็กๆของพวกเขาให้เต็มไปด้วยความหวัง หมอใหญ่รู้ว่าการปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อนไม่ใช่แค่การทดสอบระบบการแพทย์แต่มันเป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้เขาและทุกคนรอบตัวรู้จักความรักความเมตตาและคุณค่าของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เวลาผ่านไปหมอใหญ่เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในคลินิกพยาบาลที่เคยเย็นชาเริ่มเอาใจใส่ผู้ป่วยมากขึ้นแพทย์หลายคนเริ่มถามไถ่ความเป็นอยู่และฟังปัญหาของผู้ป่วยอย่างจริงใจผู้คนในเมืองเริ่มรู้จักคลินิกนี้ว่าเป็นสถานที่ที่ทุกชีวิตมีค่าไม่ว่าจะรวยหรือจน วันหนึ่งมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเดินเข้ามาเธอร้องไห้เพราะแม่ป่วยหนักและไม่มีเงินรักษาหมอใหญ่เข้าไปปลอบใจและดูแลเธอเหมือนลูกสาวของตัวเองเขาใช้ความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดเพื่อให้แม่ของเด็กปลอดภัยและมีอาการดีขึ้น เด็กผู้หญิงค่อยๆยิ้มและพูดว่าขอบคุณค่ะคุณหมอคำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งหมอใหญ่รู้สึกหัวใจอิ่มเอมเมื่อเห็นว่าความพยายามของเขาไม่ได้สูญเปล่า นอกจากนี้คลินิกยังเริ่มมีโครงการอบรมสำหรับชุมชนเพื่อให้คนเรียนรู้การดูแลสุขภาพเบื้องต้นผู้สูงอายุและเด็กๆมีส่วนร่วมในการเรียนรู้และผู้คนเริ่มมีความรู้สึกว่าเขาและเธอสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ หมอใหญ่ยิ้มมองภาพทั้งหมดเขาจำได้ถึงวันที่ตัวเองต้องปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อนและถูกปฏิเสธการรักษา ตอนนั้นเขารู้สึกอับอายและโดดเดี่ยวแต่ หมอใหญ่ถูกปฏิเสธการรักษาเพราะปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อนแต่สิ่งที่เขาทำต่อไปทำให้ทุกชีวิตรอบตัวเปลี่ยนไปตลอดกาล หมอใหญ่ที่มีชื่อเสียงในเมืองใหญ่ตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเขาปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อนใส่เสื้อผ้าเก่าขาดขาดรองเท้าเก่าและเดินไปตามถนนหนทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นและขยะเขาต้องการดูโลกจากมุมมองของคนธรรมดาและเข้าใจความทุกข์ของผู้ป่วยที่มักถูกละเลย วันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ข้างถนนคนเดินผ่านไปมากมายโดยไม่สนใจแต่หมอใหญ่ยังคงรอคอยโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือในฐานะคนธรรมดาเขาเข้าหาคลินิกเล็กๆแห่งหนึ่งและขอรับการตรวจรักษา พยาบาลที่เห็นเขาในสภาพแบบนั้นทำหน้ายุ่งและบอกว่าเราไม่สามารถให้การรักษาได้สำหรับคนที่ไม่สามารถจ่ายค่าใช้จ่ายได้หมอใหญ่พยายามอธิบายว่าเขาป่วยและต้องการความช่วยเหลือแต่คำพูดของเขาไม่ได้รับความสนใจ หมอใหญ่รู้สึกใจสลาย แต่เขาไม่ได้ยอมแพ้เขาเริ่มสังเกตพฤติกรรมของแพทย์และพยาบาลเห็นว่าบางครั้งพวกเขาละเลยผู้ป่วยที่ไม่สวยงามหรือไม่รวยเหมือนคนอื่นนี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นจากมุมมองของผู้มีอำนาจ เขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่มากกว่าการแค่ปลอมตัว เขาเริ่มช่วยผู้ป่วยคนอื่นที่ถูกปฏิเสธ แม้ตัวเขาเองจะยังไม่ได้รับการรักษาเขาแบ่งปันความรู้และทักษะการแพทย์เบื้องต้นสอนผู้ป่วยวิธีดูแลตัวเองและให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพ ผู้คนเริ่มสังเกตเห็นคนเร่ร่อนที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นและความเมตตาของเขาเริ่มเปลี่ยนใจพยาบาลบางคน พวกเธอเริ่มยอมให้ความช่วยเหลือและเริ่มฟังคำแนะนำจากเขา แต่บางคนยังคงเย็นชาและไม่สนใจ หมอใหญ่ได้เรียนรู้มากมายจากประสบการณ์นี้ เขาเข้าใจความเจ็บปวดความอับอายและความโดดเดี่ยวของผู้ที่ต้องเผชิญกับระบบการแพทย์ที่ไม่เอื้ออาทร เขากลับมาที่คลินิกในฐานะหมออีกครั้ง พร้อมกับเปลี่ยนแปลงแนวทางการทำงานทำให้ผู้ป่วยทุกคนได้รับความสนใจและความเมตตา หมอใหญ่ที่มีชื่อเสียงในเมืองใหญ่ตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อนใส่เสื้อผ้าเก่าขาดขาดรองเท้าเก่าและเดินไปตามถนนหนทางที่เต็มไปด้วยฝุ่นและขยะเขาต้องการดูโลกจากมุมมองของคนธรรมดาและเข้าใจความทุกข์ของผู้ป่วยที่มักถูกละเลย วันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ข้างถนนคนเดินผ่านไปมากมายโดยไม่สนใจแต่หมอใหญ่ยังคงรอคอยโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือในฐานะคนธรรมดาเขาเข้าหาคลินิกเล็กๆแห่งหนึ่งและขอรับการตรวจรัก